กำลังจะพาทุกท่านนะครับ ไปยังน้ำตกนะครับ ตอนนี้เป็นเส้นทางที่จะขึ้นไปน้ำตกนะครับ ระหว่างทางนะครับก็จะเป็นป่าข้างทางทั้งหมดนะครับตอนนี้ และระหว่างทางนะครับเราก็จะเจอกับโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ชื่อป่าบงเปียงนะครับ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ตอนนี้ระหว่างทางนะครับ ขึ้นไปน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ มีมา นานมากนะครับ น้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆน้ำตกนะครับ ซึ่งสภาพอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะเย็นนะครับ พอมาถึงสถานที่น้ำตกนะครับ อากาศก็จะเย็นนะครับ ข้างทางก็จะมีธรรมชาติให้ชมหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนก ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อนะครับ นี่จะเป็นน้ำตกนะครับ ซึ่งระหว่างนี้ก็มีผู้คนหลากหลายนะครับ มาคลายร้อนนะครับ โดยการแช่น้ำนะครับ น้ำตกแห่งนี้นะครับ ทุกท่านสามารถเดินทางมาชมได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ น้ำตกค่อนข้างจะสูงชันนะครับ สวยงามนะครับ หากใครสนใจจะมานะครับ สามารถมาชมได้นะครับ น้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มนะครับ ดอยอินทนนท์นะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ มีผู้คนเยอะแยะนะครับวันนี้ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดตามได้นะครับ